ได้หมูแหละ มีย่ามีหมูดังดัง
อันไหนทำไรครับ อันไหนอันทำไรครับ วันไหนจะใส่ปืนฉีดน้ำจะเล่นสงกรานต์กับอาย่าแล้วนะ โอ้ อันไหนเริ่มซ้อมจะเล่นสงกรานต์แล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวย่าไปใส่น้ำ
อันนั้นไปซื้อปืนฉีดน้ำมาแล้วครับ
แล้วก็หมุน
พอย่ามาถึงอันไหนก็มาอยู่ด้วยเลยใช่ไหมเนี่ย
อ้าว อันไหน เอาละ เล่นซ้อม โอ้ เล่นสงกรานต์
ไล่ยิงอาย่าแล้วครับ นาน โอ้ โอ้
อ้าว ยิง
โอ้ อันไหนยิงอะไรครับนั่น ยิงปลานะ โอ้โห เอาปืนฉีดน้ำยิงปลาแล้วครับ
เอ๊ะ แตกแล้ว
อยากจะกินน้ำ
อ๋อ ปลากินน้ำ
อ๋อ นั่น
เต่ากินน้ำ มันไม่ออกหรอก
โอ้
อยากกินน้ำ อยากหมดตังค์
เต่ากินน้ำ
นี่ อันนี้ให้ปลากินน้ำใช่ไหมครับ
ไปกินน้ำ
อันไหนป้อนน้ำปลาใช่ไหมครับ โอ้
ให้ปลาเล่นสงกรานต์ด้วยนะ
นี่
โอ้ ให้ปลาเล่นสงกรานต์ด้วย ให้เต่าเล่นน้ำด้วย อาบน้ำให้ปลา
อันนั้นอะไรครับ
เบ็ด
เบ็ดบ่นั่น
ตากปลา
นั่น นี่
น้องเพนทำอะไร
นู่น นู่นนะย่าถามว่าน้องเพนทำอะไรนะ โอ้ อันนั้นจะตกปลา อ๋อ ใส่น้ำแล้วจะตกปลาย่า อ๋อ นั่น โอ้ นี่ เอา ปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้ อันไหนยิงเสาเลยนะ นี่
ยิง ไหนจะวาดรูปนะ
วาดเสา
วาดรูปไดโนเสาร์ หรือยิงน้ำใส่เสา
เอ้ย จะดึงจัง ว่ามันคืออะไร
เอา มันคืออะไรเนี่ย ขีดไปเนี่ย
ปีกมด นี่ปลาบึก
ปลาบึก
ปลาหมึกเหรอ มันคือปลาหมึกนะ ว้า ทำไมอานายรู้จักปลาหมึกแล้วล่ะ นี่นะ ปลาหมึกนะ นี่คือจินตนาการของเพนนะ
เอ้ย ปลาหมึกยักษ์
โอ้ ปลาหมึกยักษ์ <laughs> ไหนดูซิปลาหมึกยักษ์น้องเพน โอ้ แบบนี้เองเขาเรียกว่าปลาหมึกยักษ์นะ ไหนวาดรูปด้วยฉีดน้ำใส่นะ นี่
จับมันยี่เป็นน้ำ
นี่จิตรกรต้นเสาใช่ไหมนี่ อ่าน
โอ้ มันคือปลาหมึก
มันคือปลาหมึกนะ นะย่า
ปลาหมึก
จับมือร้อน
เนอะ ร้อนไหม เสาร้อนไหม
มือนี่ไปจับ
เอามือนี่มาจับดู โอ้
โอ้
นะ จับดูสิ
โอ้ จับปลาหมึกยักษ์นะ
ตายเลย ตาย ตื้อ ตื้อ
ตายเลย
เอ้ย ปลาหมึกเขียน
<laughs>
นี่ มาหาปลาหมึกยักษ์
ไหน ไหน ตรงไหนปลาหมึกยักษ์ โอ้ นี่ตรงนี้นะ อันไหนแชะฉีดน้ำไปแล้ว แล้วมันกลายเป็นรูปปลาหมึกยักษ์อย่างนี้นะ นี่คือจินตนาการของน้องเพนนะ นี่ครับ
จับ จับ จับ
นี่
จับปลาหมึกนะ
จับปลาหมึกยักษ์ โอ้ ให้ย่าจับปลาหมึกยักษ์ดู โอ้ย